สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอะตอมนะครับ กับช่องรันและรันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา unboxing นะครับ แล้วก็พูดเกี่ยวกับความรู้สึกที่ผมได้มีให้กับเจ้า Xtep 160 X 5.0 Pro นะครับผม ก็ต้องบอกว่าในช่วงสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเป็นกระแสค่อนข้างมากเลยนะครับ ทุกคนสำหรับรองเท้าจากแดนมังกรคู่นี้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งได้มีโอกาสสั่งซื้อ มาลองมาสัมผัสดูนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆเปิดดูกันไปทีละเล็กทีละน้อยด้วยกันเลยนะฮะ ถ้าสำหรับใครที่มีอยู่นะครับ สามารถเม้นบอกผมได้นะครับ ในจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือว่าอันไหนที่มันน่าสนใจได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ เรามาดูต่อกันเลยครับ ดูครับ ค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ สีโคตรสวยครับทุกคน สีที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะเป็นสีอะไรนะ สี blue green ใช่ไหมวะ ใช่ครับ ใช่เลย แล้วก็เป็นไซส์เนี่ยครับ ไซส์44 EU นะครับ แล้วก็ไซส์ 10.5 US นั่นเองนะครับ <coughs> ค่อนข้างโอเคนะครับทุกคน สัมผัสก็ ฉุนนะครับ กลิ่นฉุนพอสมควรเลย งานค่อนข้างเนียบมากเลยนะครับ ผมชอบตรงนี้ มันดันจนสุดเลยนะทุกคน บางแบรนด์ไม่ได้ดันจนสุดขนาดนี้นะ หัวก็มี ท้ายก็มี โอเคมากนะฮะ ป้ายแบตก็ดูดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะครับผม ตั้งแต่เชือก นี่เชือกค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็น่าจะยาวมากด้วยนะ ยาวครับ ถือว่ายาวเลย ผมค่อนข้างจะ เท้าอวบอ้วนนะครับ ดังนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตรงนี้นะ เพราะว่าเขาให้เชือกมาค่อนข้างยาวเลยนะครับ แล้วก็เห็นพี่ๆในกลุ่มเขาบอกว่าในส่วนของพื้นที่อ่ะมันมีมากขึ้น ดังนั้นก็คงจะไม่ได้ใช้เชือกจนหมดหรอกมั้ง แล้วก็ความยาวค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็คุณภาพเชือกก็ดีด้วย นุ่มนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเปื้อนง่ายนะครับ ด้วยสีมันด้วย แล้วก็ เนี่ยมันเป็นยังไง ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเปื้อนได้ง่ายอะ ไล่ลงมาที่ลิ้นนะครับ ลิ้นทุกคนรู้ ผมเรียกมันว่าอาคันทาร่าที่มันอยู่ในเบาะรถน่ะ เอ้ยหนังกลับ ใช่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  มันเป็นแบบหนังกลับอะทุกคน เหมือนกันกับเน็กเลย เนี่ย เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ เป็นวัสดุแบบเดียวกันเลยกับ Next ดูดิ แบบเดียวกันเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ เวลาเราสวมใส่ เข้าไปแล้วนะครับ มันจะค่อนข้างเกาะกับถุงเท้าได้ดีนะ มันจะค่อนข้างโอเคเลย ถือว่าดีครับ ดีหมดแหละครับ เพิ่งได้มาใหม่ ยังไม่ได้ลองใส่ ก็ตีว่าดี มาต่อกันนะครับผมที่บริเวณเขาเรียกว่าอะไรนะ upper เหรอ เขาเรียกว่า upper เนาะ upper เขาจะเหมือนเป็น มันไม่เหมือน knit นะทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ ผมไม่มีข้อมูลนะครับ ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ ความรู้สึกเป็นเหมือนเป็นพลาสติก ที่เอามาถักทอนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดึงอันนี้ออกก่อนนะครับ ดูแล้วก็คืนตัวดีนะครับ ค่อนข้างคืนตัวดี เนี่ยครับ เห็นไหม จิ้มลงไปแล้วเด้งเลย คืนตัวได้ดีแล้วก็ ระบายอากาศดีมากครับ ลองเป่าดูแล้วทะลุเลย ทะลุอีกฝั่งได้แบบสบายๆเลยนะฮะ ด้านหน้าโอเคครับ น่าจะ ระบายอากาศดีพอสมควร แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะทำเหมือนกับมันจะไม่ค่อยระบายอ่ะ มันจะแน่นๆหนาๆหน่อย อาจจะกันเรื่องความทนทาน เผื่อแบบบางคน นิ้วโป้งชนไง อาจจะขาดได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้ดี น่าจะทนนะ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็จะมี เลข 160X นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นของเขานะครับ อันนี้ อ๋อไม่ใช่คาร์บอน แต่ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันข้างล่างนะครับ สวยนะครับ สีการไล่เฉดสี สีเขียวมาฟ้าออกขาว สวยงามมากนะครับผม แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ แข็งทุกคนล็อกส้นเท้า ถือว่าช่วยล็อกบริเวณ เอ็นร้อยหวายเราได้ดีเลยนะครับ ซึ่ง super shoe หลายๆแบรนด์ต้องบอกว่ามีแบรนด์ที่มีแล้วก็มีแบรนด์ที่อีกหลายแบรนด์ที่ไม่มีการล็อกส้นเท้าช่วยแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่ามีให้ก็ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นที่แล้วเห็นเขาบอกว่ามันล็อกแน่นกว่านี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยใส่ เพิ่งจะ สั่งมาลองเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Next ผมก็ล็อก เนี่ย ใครบอกว่า Next ไม่ล็อกล่ะ ล็อกเหมือนกัน <laughs> ทำไมต้องหัวเราะด้วยไม่รู้เหมือนกันนะ มีอันนี้ให้ด้วยนะครับ มีเหมือนกับเป็น ที่ช่วยเราเวลาเราใส่ แต่ว่านิ้วผมสอดไม่ได้ดิประเด็น ได้อยู่ ได้แหละ เขาก็ทำมาช่วยแหละ แต่ผมว่า อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ มาต่อกันที่บริเวณ insole นะครับ insole ตัวนี้ถอดได้นะทุกคน แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะไม่มี insole แถมให้อีกอันหนึ่งแล้วก็เชือกอีกชุดหนึ่งจะไม่มีนะครับ ถอดได้นะครับ ก็นุ่มนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบโฟมเลยนะ เป็นโฟมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรังผึ้งเหรอ แล้วก็เจาะรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าโอเค แต่ว่าอย่าถอดบ่อยนะทุกคน เพราะว่าบางครั้งที่เราใส่กลับเข้าไปผมเห็นปัญหาของหลายๆคนคือ พอถอดบ่อยๆปุ๊บมันก็จะเลื่อนนะทุกคน อินโซมจะเลื่อนติดถุงเท้ารองเท้าเวลาเราใส่เวลาเราถอดอะไรประมาณนี้ก็พยายามอย่าถอดมันบ่อยนะครับ มาดูกันที่ห้องเครื่องหลักของ รองเท้าทุกๆรุ่นนะครับ นั่นก็คือ โฟมนะครับ โฟมตัวนี้ผม คาดเดานะ น่าจะเป็นชื่อโฟมเขานะ Xtep Ace นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยังแบบ Zoom X เลยเห็นไหมทุกคน มันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าน่าจะชื่อนี้แหละ ก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าปรับจูนมาใหม่นะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการตอบสนอง ถ้าจำไม่ผิด 80-85% เลยนะ เขาว่าประมาณนั้นนะครับ ก็จับดูก็นุ่มดีนะครับ feel โฟมของมันไม่เหมือน Zoom X Zoom X จะ ถ้าแรกๆได้ใหม่ๆจะรู้สึกว่า มันแข็งเลยนะทุกคน แต่เนี้ยมันยุ้มยิ้มอ่ะ มันเหมือนมัชเมลโล่อ่ะ ผมจะพูดว่าไงอ่ะมันเป็นประมาณอย่างนั้นนะทุกคน มันนุ่มๆอ่ะ แต่ว่าใส่ไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน จะนุ่มแบบนี้ไหมนะแต่ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะ firm นะครับทุกคน แล้วก็ นี่ ทุกคน คาร์บอนว่ะ เขาเอาคาร์บอนมาวางข้างนอกเลยนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะประคองบริเวณกลางเท้าได้ดีนะครับ ถ้าแบบนี้นะ ตรงนี้ด้วย เขาน่าจะออกแบบมาให้แบบ ยังไงอะแบบ ปกติอะคนเราตกลงมันจะตกอย่างนี้เนาะ อาจจะแบบทำให้แบบข้างในมันค่อนข้าง มั่นคงขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเดานะครับ แต่ว่าเขาออกแบบมามันก็น่าจะมีนัยสำคัญของเขาอยู่ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังจากที่ผมออกไป test กันนะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้ คว้านออกนะครับ ให้น้ำหนักเบา ตรงก้นก็คว้านออกเหมือนกัน นี่ ตรงกลางตรงนี้คว้านออกนิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะส่งผลกับความมั่นคงทุกคน เพราะว่าเขามีตรงนี้ให้ ใครที่เท้าล้มในก็ สำหรับผมนะ ถ้าผมเป็นคนเท้าล้มในนะ ผมจะค่อนข้างไว้วางใจแล้วนะ ตั้งแต่เห็นไอ้ตรงโครงคาร์บอนตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ โฟมนุ่มนะครับ แต่ว่าต้องลอง test ก่อนคำว่านุ่ม มาดูพื้นกันนะครับ พื้นยาง พื้นยางของเขาจะเหมือนเป็นซิลิโคนนะครับทุกคน เหมือนซิลิโคนแบบกันกระแทกมือถือสมัยแต่ก่อน มันเป็นความรู้สึกประมาณอย่างนั้นเลยนะทุกคน ถ้าเอาแค่การมองเนี่ย อย่างแรกสวย แล้วก็มี 160X Pro ตรงนี้ด้วย อย่างที่สองที่คิดต่อเลยคือ ถ้ากูเหยียบเส้นทึบบนถนนเนี่ยกูจะลื่นไหม ถ้าแบบเปียกๆน้ำนะ อันนี้ความคิดเห็นผมนะครับ เพราะมันทำให้รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นพื้นคอนกรีต พื้นยางมะตอยผมมั่นใจว่าน่าจะเอาอยู่นะ แต่ถ้าเส้นทึบอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็เขาให้มาเยอะนะครับ พื้นที่เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นก็น่าจะทนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย รองเท้าแบรนด์นี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเนี่ย ผมได้ยินพูดกันมาเยอะมากเลยนะครับ ว่าโคตรทนครับทุกคน ดังนั้นมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจซื้อมานะครับ เพราะว่าผมใช้รองเท้าค่อนข้างเปลืองเนาะผมน้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็ซ้อมวิ่งอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสึกเร็วนะครับ รองเท้าที่อยู่กับผมได้เป็นแบบ1,000โลอ่ะมี Zoom Fly 5คู่เดียวนะครับ ไอตัวนี้ก็เพิ่ง100โล ยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยหลังจาก100โลนะครับ แต่ก็เป็นรองเท้าที่ดีนะ อันนี้ spoil ไว้ล่วงหน้าเลย อ่ะกลับมาที่คู่นี้นะครับผม โดยรวมนะครับ การที่ได้เห็นได้จับได้สัมผัสในครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะครับ ความสวยงามน้ำหนักอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า fitting หลังจากการใส่จะเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็อารมณ์ของการวิ่งจะเหมือนรองเท้าคู่ใด เท่าที่ผมเคยสัมผัสมา เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราออกไปวิ่งกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันนะครับ
ก็วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่า feeling ไม่เหมือน Next เลยครับ อันนี้ต้องพูดกันจริง ๆ เลย ถ้าใครซื้อแล้วคาดหวังว่ามันจะนุ่มเด้งแบบ Next ไม่ครับ ไม่ใช่ แต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยมันจะเหมือน อันนี้สมมติว่าเป็นไอ้นี่เท้าเรานะครับ เหมือนกับไอ้ตรงบริเวณข้อนิ้วเท้าเราอะมันจะเหมือนมีลูกบอลยางอะครับมาวางไว้ตรงเนี้ย แล้วกดมันก็มานะครับทุกคน แต่สมมุติว่าเวลาที่เราจะกระชากอย่างเงี้ย มีคนตามมาแล้วเราจะกระชากมันอาจจะเสียเวลามากกว่านี้นิดนึงนิดเดียวครับ แต่มันก็ไปเหมือนเดิม แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เมื่อกี้ผมลองวิ่งแบบเป็น steady pace นะครับผมวิ่งอยู่ประมาณ 6 55 ถึง 7 ประมาณนี้นะครับ วิ่งเรื่อยๆ คุมง่ายมากครับทุกคน เป็น feel ที่ผมไม่เคยได้รับจาก Next มาก่อนเลย ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นแบบสายแบบคุมความเร็วรอบขานิ่งๆ ได้ตัวนี้ไปต้องบอกเลยว่าส่งเสริมความสามารถของพี่ๆเพื่อนๆแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบต้องการแบบโอ้โหสับเป็นมาสับเป็นมา อันนี้อาจจะไม่ได้คล่องตัวขนาดนั้นครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเลยนะ ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันแปลกใหม่ดี แล้วก็น่าจะเอาไว้สำหรับการวิ่งไกลๆได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือ ด้วยความที่ drop มันต่างกันเนาะ drop ของ Next น่าจะประมาณ 6 หรือ 8 ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยประมาณ 3 หรือ 4 นี่แหละ เท้าเราจะประมาณอย่างนี้ เนี่ย เวลาที่เราวางเท้ามันจะง่ายๆอย่างนี้ มันจะลงส้นนะครับ ถ้าเวลาเราเดินนะ แต่ถ้าเราวิ่ง ถ้าใครลง forefoot อยู่แล้ว สบายครับ ปกติอยู่แล้ว ไปเลย ตบตบตบ แต่ถ้าใครที่เคยลงเต็มเท้าอาจจะรู้สึกแบบ มันจะหยุมหยิมลงส้นนิดนึงนะครับ ยังไงก็ค่อยๆปรับกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ first impression แรกโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบแล้วก็ปลื้มมันมากๆเลยนะครับผม ถ้ายังไงผมมีโอกาสได้ใช้ไปเรื่อยๆ นานไปเรื่อยๆ แล้วสัก 50 โลหรือ 100 โลผมจะกลับมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับผมถ้าเผื่อว่าใครต้องการที่จะทราบนะครับผม ส่วนสำหรับผมนะ ถ้าหนึ่งคำเลยนะให้กับเขารองเท้าคู่นี้นะครับ Xtep 1.160 X 5.0 Pro เวอร์ครับคำเดียวเลยครับเวอร์เวอร์จริงๆ ผมตกใจเลยผมเห็น heart rate ตัวเองอยู่แค่โซน2อ่ะ ตอน steady pace อ่ะ โซน2เรื่อยๆ นิ่งๆอ่ะ เวอร์จริงครับ ไม่เหนื่อย อันนี้ วันนี้ก็ร้อนนะทุกคนอากาศก็ร้อนนะ ไม่ได้ต่างกันจากวันอื่นๆเลยนะที่ผมวิ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแรงอวยของผมหรือยังไงนะ แต่เนี้ยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ดูนะ เรื่องเกี่ยวกับโซนหัวใจที่ผมวิ่งดูเลยผมเอาให้ดูเลยสำหรับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันเป็น pace ที่แบบมันก็ควรจะอยู่ประมาณนี้หัวใจแต่สำหรับผมเนี่ย pace ตัวนี้เกือบเท่าแข่งเลยนะ ปกติมันต้องอยู่ประมาณโซน3สำหรับผมเลยนะครับ แต่นี้แค่โซน 2 ต้องรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะครับทุกคน
ขอพูดต่ออีกนิดนึงนะครับทุกคนก็คือ toe box นะสำหรับใครที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องไซส์นะครับว่ามันถ้าเราใส่เท่าไซส์เดิมมันจะหลวมใช่ไหม สำหรับผมรู้สึกว่า วัดแค่ความยาวเท้าก็พอนะครับทุกคนเพราะว่า ผมกังวล กับบางคนที่แบบสมมติว่าลดไซส์แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะติดมันจะชนเกินไปนะครับอาจจะวิ่งได้ไม่ดีแต่ถ้าแบบสำหรับ toe box มันใหญ่ขึ้นจริงครับตรงนี้มันใหญ่ขึ้นจริงแต่ว่าวิธีแก้มันง่ายครับแค่ใส่ถุงเท้าหนาผมว่าก็น่าจะช่วยได้ดีแล้วนะอันนี้คือใส่แล้วรู้สึกสบายมากๆเลยวันนี้ผมใส่ถุงเท้าบางนะแต่อาจจะหลวมนิดนึงแต่ว่าวิธีแก้ถ้ามันแบบโรงงานจริงๆผมก็ควรจะใส่เป็นถุงเท้าที่หนาขึ้นก็น่าจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับทุกคน ก็ภาพรวมสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับก็ถูกใจมากๆนะครับสำหรับ first impression แรกที่ได้สัมผัสเขานะครับผมไว้ยังไงถ้าครบ50กิโลหรือ100กิโลแล้วผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ